สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับช่องทาง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ power ของ Pro Eurotech นะครับPro 2005นะครับ Pro 2005นะครับ ก็สภาพเครื่องก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่เครื่องใช้งานปกตินะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ เครื่องนะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แจ้งลูกค้าก่อนนะครับ ขับกลางแหลมนะครับ ขับมอนิเตอร์นะครับ ขับเบสก็เป็น 15 คู่เดียวนะครับ ก็ฟังในบ้านนะครับ ถ้าขับเบสนะครับ ถ้าขับกลางขับแหลมเล่นกลางแจ้งได้นะครับ แต่ถ้าเล่นเบสก็จะหนักนิดนึงนะครับ เล่นเบสก็ได้นะครับ ถ้าดอก 15 ทั่วไปนะครับ เล่นได้นะครับ เพราะว่าด้านหลังนะครับ ขอจะเป็น jack phone นะครับ หรือ XLR ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับสามารถ ตัดเบสได้นะครับ สามารถตัดเป็นเบสได้นะครับเนี่ย หรือจะเป็นกลางธรรมดาก็ได้นะครับ สัญญาณออกจะเป็นขั้วนะครับ แล้วก็ speakon นะครับ เลือกการใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ก็ mono stereo เราทั่วไปนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ราคาก็ย่อมเยานะครับ จัดไปเลยนะครับ วันนี้ สภาพเครื่องก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับสำหรับท่านที่ไม่ซีเรื่อง สภาพนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับเสนอราคาอยู่ที่นะครับ ราคาแท่นละ 3,000 บาทนะครับ เอา 3,000 บาทพอนะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้ แล้วก็ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาอุดหนุนนะครับอาจจะเป็นทางออนไลน์หรือทางหน้าร้านนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ เป็นอย่างมากนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ของ โปร 2005นะครับ สภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ตามนะครับใช้งานปกตินะครับ ขับกลางขับแหลมได้นะครับ มอนิเตอร์ได้นะครับ 3,000 บาทนะครับ เบอร์โทรติดต่อเบอร์นี้เลยนะครับ 083 739 8945 นะครับ 083 739 8945 นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับแวะเข้ามาชมได้เลยนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ ลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับ ลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับ Channel A นะครับ อันนี้ Channel A นะครับ 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาทนะครับ นะครับนี่ครับ นะครับ อันนี้ Channel A B นะครับ นะครับ ใช้งานปกตินะครับ นะครับพี่ท่านไหนนะครับสนใจก็ สามารถเข้ามาชมได้นะครับที่ ร้านนรัญศักดิ์นะครับอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับของโปรยูโรเทคโปร 2,500 นะครับเบอร์โทรติดต่อ 0837398945 นะครับทักเข้ามาได้นะครับ เฟซผมก็เบอร์นี้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปต่อไปนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่เข้ามาอุดหนุนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ 3,000 บาทนะครับ